การเลือกตั้งสมาชิกสภาแห่งชาติและสมาชิกสภาประชาชนขนเปงเหมืนขบวนการปฏิบัตินาทีการเมืองและสิทธิประชาธิปไตยของพลเมืองลาวในการเลือกเอาบุคคลที่มีมตรฐานเงินไขคคบถ้วนตามที่ได้กำหนดไว้ในกฎหมายบาด,ด้วยการเลือกตั้ง <S <S เพื่อเป็ี่นตัวแทนปฏิบัติสิทธิอำนาจของประชาชนลาวบรรดาเผ่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาแห่งชาติสุสสทิกา และสมาชิกสภาประชุมขั้นเปล่งชุดที่สองเมนเหตุการณ์การเมืองที่สําคัญหลายงปรงปฏิชาติ์เปลี่ยนการสืบโตรปรับปรุงระบบกครงจากการจัดตั้งรัฐให้มีความนักเน่นนับมือนับเข้มเข็งติดพันกับการพัฒนาศรษฐกิจสังคมตามแนวทางนโยบายงพรงผัก็คคือการจัดตัง้งปฏิบัติมาติโคงกองประสมใหญ่ครั้งที่สิบิทโครงผักให้เข้าสู่ชีวิตตัวจริงโดยเฉพาะบรรดาคาดหมายเละวิสัยทัศน์ของรักวางอก ในโอกาสที่คณะผู้ลงสมัครขับเลือกตั้งจำนวนสิบสงท่านหญิงสองท่านได้เคลื่อนไอยู่เมืองมหาไซในวันที่สิกุมภาปีปสงพันปี2สิ1โดยการปิ่นเกียรติเขาห่วมติตามโดยท่านวงเพจจิตปัญญาหงเลขาปักเฟงเละได้รับการตอนหับจากการนำลักแหล่งของเมืองพร้อมด้วยพนักงานทหารตำรวจเลปะปะชาุลเมืองมหาไซให้การตอนหับจำนวนพันขั่วคนณ ในการพูป,ปะบรรดาผู้สมัครขับเลือกตั้งได้พัฒนเปลี่ยนการขึ้นมีคำเพนเละเสนอสือ่อแนะนำผลงานของตุนกรมทางยกห้หินถึงความหมายความสำคัญบุตรบาทของสภาแห่งศาต์เละไ้เฮ้องมายังผู้มีสิทธิ์อนบัตรเลือกตั้งนับเตอายุ18ปีขึ้นไปให้ไปใส้สิทธิเลือกเอาผููเทนของตุนให้ติมส่วนโหนนีเมียนคคมพิโพเละพันธะของพลเมืองลาวทุกคน ให้ปฏิบัติคือบุญปางใหญ่ของประชาชุลให้เป็นขบวนคึกคืนเละขับประกันใดในบันเลิกตังที่จะมาถึงนี้ให้ได้ตามคาดหมายสามห้อยส่วนหอยในมือเลิกตังวันที่สวิตกุมภาพันธ์ทรงประสาทิอีกโบโุพเท่าใดบ้านนี้สำหรับเมืองมหาไซมี67บ้านมี1จุดสุ่มมีพลเมืองทั้งหมด38,832คนหญิง19 5 5 8หคนมีหน่วยปลนบัตร54จุด ผู้มีสิทธิ์ปบ,บัตรสาวเอ็ดพันหกหอยสาวเจ็ดคนิงสิบอิันสองหอยแคนผู้มีหน้าปนบัตรตัวจริง1 8บ3 1คดพันเกหสาิบคนิงสิบพันแปคนได้กำหนดเอาสามจุดในการลงโฆษณาหาเสียงสำหรับสมาชิกสภาแห่งชาติคือตอนเ้าจัดเปลี่ยนทรงจุอยู่จุดสูงปานามและบ้านนากระทางส่วนตอนใบจัดอยู่สโมสรของเมือง นักข่าววิทยุก็จ่ายเสียงเป็นขโมยรายงาน